บรรยากาศยามเช้านะคะที่นี่ ตาลเอนรีสอร์ท เจ้าของใจดีมากเลย เป็นกันเองมากด้วย แล้วก็จะบอกว่ามันมีแพริมน้ำด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูแพริมน้ำกันเผื่อว่าใครอยากจะมาอ่าพักผ่อนแบบบรรยากาศชิลๆที่แพริมน้ำได้อยู่นะ นอนได้แปดคนนะคะทุกคน นอนได้แปดคนเดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่แพริมน้ำกัน จัดปาร์ตี้ได้เลย เฮ้ยเจ๋งอะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ นี่เลยจ้า ชิลสุดๆ รู้แล้วรู้แล้ว แพริมน้ำนี่เลยจ้า เป็นห้องแอร์ ได้อยู่นะนี่ค่ะ แพริมน้ำแล้วตรงนี้ก็นั่งพักกันได้ชิลๆเลย เดี๋ยวเราเจอกันนะ เดี๋ยวเราเจอกันได้เลย ไม่ไกลจ้ะไม่ไกลจากกรุงเทพมาง่ายๆรถไม่ติด มาง่ายๆรถไม่ติด เรามาได้เลยนะ ถ้าแบบสำหรับคนที่มองหาที่พัก พักผ่อนนะจ๊ะนี่เลย ว้าวว้าวว้าวมากเลยจ้า โอเคเลย วู้สวยงาม